สวัสดีอยู่กับผม 001Z Easy ผมจะมาบอกวิธีรับ 100 Robux ฟรีนะครับ ไม่เฉพาะแค่ 100 Robux ยังมี 500 coin จากเกม Overwatch ฟรี หรือจะเป็น 200 บาทฟรีจากเซ็นทรัลกรุ๊ปหรือจะเป็น 1 บาทฟรีจาก Lazada หรือจะทำบุญให้มูลนิธิก็ได้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีตั้งแต่แรกจนกระทั่งวิธีแลกรางวัลให้ดูนะครับ คลิปนี้จะบอกแค่คนที่มีแค่คอมไม่มีมือถือ หรือว่ามีมือถือแต่ไม่อยากจะสลับไปที่มือถือเพื่อโหลดแอปนะครับ ตรงนี้ถ้าใครเคยแลกได้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะว่าเคยแลกแล้ว เคยแลกได้แล้วนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้มั่นใจนะครับ โอเค ก่อนไปรับชมช่วยกดติดตามกันหน่อยนะ อันดับแรกนะครับ ให้เปิดเบราว์เซอร์ Microsoft Edge นะครับ หน้าตาจะเป็นสีฟ้าแล้วก็เขียนว่าคล้ายๆตัว E นะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ กดเข้าไปเลย พอเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับ ให้ค้นหาในช่องนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะในช่องนี้ก็ได้ ก็พิมพ์ Microsoft Rewards My RDS กด Enter เว็บไซต์ของเขาก็คืออันนี้นะครับ Microsoft Reward /en เข้าให้ถูกลิงก์นะครับ โอเค จากนั้นกดเข้าไปเลย ให้เรากด Sign in นะครับ แล้วก็ต่อมาผมจะสอนตั้งแต่สมัครเลยนะครับ สมมติว่าไม่มีอีเมล ยังไม่มีอีเมลของ Microsoft กันนะครับ ให้เรากดที่ no ตรงบรรทัด Account นะครับ อันนี้นะครับ no account แล้วก็กด create one เลย กดเข้าไป แล้วก็มาเลือกอันนี้นะครับ get new email พอกดเข้าไปเราสามารถเลือกว่าจะเป็น @outlook.com หรือจะเป็น @hotmail.com นะครับ ให้เราชื่นชอบชื่ออันไหน ให้เราเลือกอันนั้นนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ชื่ออีเมลของเรา โดยจะขอเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่าง get แล้วเราก็กด next เลย กด next เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราใส่ password ขอให้จำ password ให้ได้อย่างน้อยต้อง 8 ตัวผสมตัวอักษรตัวเลขนะครับ หรือผสมตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะตัวใหญ่ผสม 8 ตัวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ต้องจำ password กันให้ได้นะครับ อย่าลืม password นะ แล้วก็กด next เลยกด next เลย ตรงนี้จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาว่าจะ save password ไหม ก็คือถ้าเป็นคอมที่เราใช้คนเดียวเราก็กด save Password ได้นะ กด Save Password แต่ว่าถ้าเป็นคอมใช้หลายๆ คนเราไม่ควร save password ไว้นะ เราควรเลือก never อันนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่ password ทุกครั้งที่เราล็อกอินเข้ามาเนาะ กด never นะครับ จากนั้นตั้งชื่อว่าขอสมมตินะ test test 1 test 1 rew เรากด next เลย ตรงนี้จะเป็นการเลือกประเทศแล้วก็เลือกวันเกิดวันเดือนปีเกิด แนะนำว่าปีเกิดจะขอสมมุติวันเดือนปีเกิด แต่แนะนำว่าปีเกิดควรจะเป็นอายุ 18 ปีขึ้นไปเนาะ เพราะฉะนั้นปีนี้ 2023 อายุก็ปีเกิดก็คือ 2005 นะครับอ้าวพิมพ์กดแล้วก็พิมพ์ที่คีย์บอร์ดว่า 2005 แล้วก็เดือน 10 วันที่ 10 อันนี้คือยกตัวอย่างนะ ทุกคนไปตั้งกันเอาเองนะครับ แล้วกด next เลย กด next กด next จากนั้นเขาจะตรวจสอบว่าเราเป็นบอทไหมใช้บอทในการสมัครไหมเรากด next ต่อไปได้เลยนะครับ กด next เลย หน้าต่างนี้เขาจะให้เราหันตัวสัตว์ กดลูกศรตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ให้หันตัวสัตว์ไปทางที่มือชี้นะ นิ้วชี้อยู่ กด submit กดอันนี้ โอเค เราก็จะเห็นตรงนี้เป็นชื่อเปลี่ยนจากรูปคนจะเปลี่ยนเป็นชื่อของเราเนาะ ตรงนี้นะครับ test 1 reward ที่เราสมัครไว้เนาะ โอเค เรากด sign up for free โดยหน้าต่างตรงนี้เราก็จะเข้าสู่ Microsoft Reward แล้วนะครับ โดยหน้าต่างตรงนี้จะเป็นคะแนนรวมทั้งหมดที่เราได้ แล้วอันนี้ก็คือคะแนนในวันนี้นะครับ จากนั้นเราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาจะเจอactivity ซึ่งจะมีคะแนนบอกว่าเรากดแต่ละอันเราจะได้กี่คะแนนนะครับ โดยที่จะมีทั้ง 10 ทั้ง 15 วิธีการก็ไม่ยากนะกดเข้าไปปุ๊บ เขาจะมีคะแนนเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมจะกดให้ดูนะ แล้วกด skip password skip puzzle เห็นไหมครับ คะแนนขึ้นตรงนี้แล้วเนาะ เราปิดอันนี้เลย ก็จะเห็นว่าได้คะแนน 10 แล้ว แล้วก็ today point ก็ activity นี่ ว่าเฉพาะครั้งแรกจะมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าวันต่อไปจะมีประมาณ 1-2 Activity เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดเลื่อนกดให้ดูด้วยอย่าลืมกดกันนะครับ Activity ตอนนี้ก็ขึ้นมา 25 แล้วเนาะเราก็กดไปทุกอันเลยนะครับ กดไปเลยทุกอัน กดไปเลย แล้วก็ปิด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 แล้วลองกลับมาดูที่คะแนน เราจะได้คะแนนเป็น 100 แล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็คะแนนรวมเป็น 100 แล้วก็วันนี้ก็มีคะแนน 100 แต่ให้มากดที่ Point Breakdown ตรงนี้นะครับ Point Breakdown กดเข้าไปดูว่ายังขาดจะต้องทำอะไรต่อก็จะมี ให้เราใช้ PC ในการ search 30 ครั้ง ให้ใช้ Microsoft Edge Bonus 3 ครั้ง ให้เรามากดตรงที่มันเป็นคะแนนนะครับอยู่ จากนั้นก็กดเข้าไปใช่ไหมครับ จากนั้นก็กดตรงคำว่า Dashboard ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สถานะจะบอกว่าใช้ PC Search ไป 3 3/30 ใช้ Edge Microsoft Edge Bonus ไป 3 ครั้งครบแล้ว เราลองกดเข้าไปที่ Dashboard แล้วกดมาที่ Point Breakdown นะตอนนี้เรายังเหลือค้นหาด้วย PC Search อีก 27 ครั้งเนาะกดเข้าไปคำว่า PC Search นะครับ บางทีมันเป็นบั๊กแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนนะครับตัวเลขนะตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็กด Space Bar เพื่อเปลี่ยนคำนะครับ ให้เป็นคำที่ไม่ซ้ำเดิม กด back ย้อนกลับมาแล้วก็เปลี่ยนคำใหม่ในการค้นหานะครับ มันก็จะไวขึ้นนะ back กลับมากดลบออกไปแล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ลบออกไปแล้วก็ใช้คำใหม่ในการค้นหาก็จะไวขึ้น และตอนนี้คือวันนี้หมดภารกิจในการใช้ในการได้รับคะแนนจาก Microsoft Rewards นะครับ ส่วนอยากดูรางวัลของ Microsoft Rewards ก็คือ กดที่ Redeem ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเราจะต้องเก็บคะแนน อย่าง Roblox เราจะต้องเก็บคะแนน 1,500 คะแนนนะครับ แต่ถ้าอย่าง Overwatch เราจะต้องเก็บคะแนน 5,000 คะแนน อย่าง Central Gift Card เราต้องเก็บคะแนน 7,100 คะแนนนะครับแล้วก็มี Lazada แล้วก็มีอันนี้คือมูลนิธิที่จะบริจาคให้ อันนี้คือเก็บคะแนนน้อยอยู่นะครับ บริจาคให้พวกมูลนิธิต่างๆ โอเค ให้เรากดที่ check status เราจะเห็นว่าเราต้องการอีก 300 เพื่อไปเลเวล 2 นะครับ 367 แต่ว่าทำทุกวันก็จะได้ไวขึ้นนะครับ วันละใช้เวลาในการค้นหาวันละ 5-10 นาทีนะครับ แล้วแต่ว่าเร็วหรือไม่เร็ว จากนั้นถ้าพอเลเวล 2 เขาจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาว่าให้เราไปค้นหาด้วยมือถือ ซึ่ง ถ้าไม่มี บางคนไม่มีมือถือหรือว่าไม่อยากจะสลับไปที่มือถือแล้วก็ดาวน์โหลดแอป ผมก็จะมาบอกวิธีตรงนั้นด้วยนะครับ โอเค พอต่อมาเขาจะให้เราใช้ mobile ในการ search เราไม่มีมือถือแล้วเราไม่อยากจะสลับไปใช้ที่มือถือเราใช้ที่คอมเลยนะครับ ด้วยการกดมาที่ PC Search ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ ให้ไปที่ 3 จุดตรงนี้ข้างบน ตรงนี้นะครับ เห็นไหม3จุดตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ เลือกลงมาที่ More Tool อันนี้นะ More Tool อันนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บ More Tool แล้วก็ Developer Tool นะครับ อันนี้เนาะ Developer Tool หรือจะกด Ctrl บวก Shift บวก L นะครับ พอกดเข้ามา เขาจะมี ตรงนี้คือหน้าต่าง Search ค้นหานะ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ เพื่อจะสลับไปเป็น มือถือ กดเข้าไปให้มันเป็นแถบสีฟ้านะ พอกดเป็นแถบสีฟ้าแล้วใช่ไหมให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรเล็กๆ สีดำๆเนี่ย กด เพื่อไปเลือกเป็น iPhone SE iPhone XR อะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อให้กดตรงที่ Microsoft Bing นะครับ ก่อนหน้านี้เนาะ มันถึงจะขึ้นให้เราค้นหาด้วยมือถือนะครับ โดยการเราก็พิมพ์ไปว่า อะไรก็ได้นะ แล้วเราลองเดี๋ยวเราลองกลับไปที่ การค้นหาด้วยมือถือจะขึ้นไหม เห็นไหมครับว่าการค้นหาด้วยมือถือขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ใช้ การค้นหาในนี้นี่แหละแทนการค้นหาในมือถือจริงๆเนาะ โอเค คลิปนี้ มันก็จะมีวิธีการแลกคะแนน 100 Robux ด้วยนะครับสำหรับวิธี ค้นหาด้วยคอมเครื่องเดียวก็ประมาณนี้แล้วต่อไปก็จะเป็น วิธีแลก Robux 100 Robux ของเรานะครับ